สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลคอลูกหนังกันทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราอยู่ในวันเสาร์ที่ 22 มกราคม ปี 2565 มีโปรแกรมฟุตบอลเด็ดที่น่าสนใจหยิบยกมาให้ท่านเชียร์อีกเช่นเคยนะครับ 4 คู่ ก่อนอื่นเลยมาสรุปผลเมื่อวานกันสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานให้ทีเด็ดบอลไป 4 ตัว ไปที่คู่แรกกันก่อนนะครับ เมื่อวานเป็นทางวัตฟอร์ดกับนอริซิตี้ผมให้ทางด้านรองนอริซิตี้กินเต็มนะครับ คู่ที่ 2 เป็นทางด้านเอสปันยอนกับเรอัลเบติสผมให้ทางด้านของฝั่งเรอัลเบติสคู่นี้กินเต็ม คู่ที่ 3 เป็นทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตกับบิลิเฟลนะครับผมให้ทางด้านของบิลิเฟลคู่นี้กินเต็ม และคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของเวโรนากับโบโลญญาคู่นี้ผมให้ทางด้านของเวโรนาคู่นี้ได้ครึ่ง สกอร์ที่เกิดขึ้นผลประกอบการทั้งหมด 4 คู่นะครับชนะทุกคู่ไม่มีคู่ไหนตายเลย และอย่างที่ได้บอกไปในข้างต้นนะครับวันนี้หยิบโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมด 4 คู่คัดมาเน้นๆให้ท่านได้รับเชียร์รับชมกันอีกเช่นเคยวันนี้ผมหยิบยกมาเป็นทางด้านของอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับ ไปที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับคู่แรกเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันเจอกับทางด้านแอสตันวิลล่า วันนี้เอเวอร์ตันเป็นเจ้าบ้านนะครับลงเล่นมา 9 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ยิงได้ 15 ประตูเสียไป 16 ประตู ทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเองนะครับ10 นัดที่ลงเล่นไปชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ไปถึง 7 ครั้ง ยิงได้เพียง 10 ประตูและเสียไปถึง 16 ประตู ในด้านผลงานการพบกันนะครับตั้งแต่ปี 2014 จนถึง 2021 10 นัดหลังสุดที่เจอกันเป็นการชนะ 4 เสมอ 2 และแพ้ไป 4 นะครับ ทางด้านปี 2021 3 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเอเวอร์ตันเป็นเจ้าบ้าน 1 ครั้งและแอสตันวิลล่าเป็นเจ้าบ้าน 2 ครั้ง ในนัดที่เอเวอร์ตันเป็นเจ้าบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป 2-1 และอีก 2 นัดที่แอสตันวิลล่าเป็นเจ้าบ้านนะครับเสมอ0-0 1 ครั้งและล่าสุดเลยวันที่ 18 เดือนกันยายนแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-0 ในผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับทางด้านเอเวอร์ตันเนี่ย10 นัดหลังสุดชนะเพียงครั้งเดียวเสมอไป 3 และแพ้ไปถึง 6 ฟากทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับ10 นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5 ผลต่างของประตูนะครับเอเวอร์ตันอยู่ที่ -3 ประตูและแอสตันวิลล่าอยู่ที่ 0 ประตูมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมและตัวผู้เล่นที่จะฟาดแข่งกันในคืนนี้นะครับ ทางด้านเอเวอร์ตันเจ้าบ้านนะครับกุนซือรักษาการทางด้านของดาเรนเฟอร์กูสันเนี่ยในล่าสุดนะครับยุคของราฟาเนี่ยเพิ่งจะไปบุกพ่ายแพ้ให้กับนอริชซิตี้1-2 เลย สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งในวันนี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานทางด้านของอันวาเอลกาซี่แดนกลางตัวยืมที่ติดเงื่อนไขสัญญายืมตัวห้ามลงบูนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของอเล็กซ์อีโวบี้ซึ่งอยู่ในระหว่างภารกิจช่วยชาตินั่นเอง ในกลับกันทางด้านของอัลลานกับทอมเดวี่นะครับเป็น2ตัวเจ็บที่ลงเล่นไม่ได้อีกเช่นกันคาดว่าเกมนี้เฟอร์กูสันนะครับเตรียมวางหมากในระบบแผนการเล่น 4-4-2 โดยมีทางด้านของโดมินิกคาเวิร์ดเลวินกับ ริชาริชอนนะครับควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าตามสูตรเช่นเคยวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเอเวอร์ตันใช้ระบบการเล่น 4-4-2 นำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเบนกอตฟรีเยรี่มิน่าไมเคิลคีนวิตาลีไมโคเลนโกแอนโทนีกอร์ดอนอับดุลไลดูกูเร่อันโดรโกเมสเดมาไรเกรย์โดมินิกคาเวิร์ดเลวินและริชาริชอนนั่นเอง ทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับกุนซือสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลย2-2 ทำให้ 3 เกมลีกหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งในวันนี้นะครับจะได้ตัวทางด้านของจอห์นแม็กกินส์นะครับพ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนพวกทางด้านของเลออนไบลี่กับมาเวเลสนาคัมบ้าเนี่ยเป็น2แข้งเดี้ยงอยู่ทั้งคู่อีกเช่นเคย เช่นเดียวกับทางด้านของเทรเซเก้และเบอร์ทรันตาโอเร่นะครับ2สตาร์แอฟริกันที่ติดภารกิจช่วยชาตินั่นเอง คาดว่าในวันนี้นะครับผมทางด้านเจอราร์ดเนี่ยเตรียมจัดทัพในระบบแผนการเล่น 4-3-3 นะครับ โดยมีทางด้านของเอมิเลียโนบูเอนเดียนะครับแดนนี่อิงส์กับโอลี่วัตกินส์เป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายตามระเบียบอีกเช่นเคย ในวันนี้นะครับแผนการเล่นของแอสตันวิลล่าเนี่ยนำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับเอมิเลียโนมาร์ติเนสแมตตี้แคชนะครับเอซี่คอนซาไทโรนสมิงส์นะครับลูกาดีนจอห์นแม็กกินส์ดักลาสลุยส์นะครับจาคอบแรมซี่ เอมิเลียโนบูเอนเดียแดนนี่อิงส์และโอลี่วัตกินส์นั่นเองแอสตันวิลล่านะครับทรงบอลเนี่ยดีกว่าชัดเจนเลยนะครับและน่าจะบุกเอาชนะได้ไม่ยากเย็นเลยแม้ผลงาน4นัดท้ายทุกรายการเนี่ยจะยังไม่ชนะใครแต่ถ้าว่ารูปเกมจากแมตช์ล่าสุดที่เจ้ากับแมนยูไป2-2เนี่ยถือว่าสอบผ่านในระดับที่น่าพอใจพอสมควรเลยนะครับประกอบกับทางด้านศักยภาพของขุมกำลังในเซตนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคุณภาพอีกด้วยน่าจะเป็นงานที่หินพอสมควรสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันในวันนี้นะครับในการรับมือเนี่ยจริงอยู่ที่ได้ลงบู๊ในบ้านกูดิสันปาร์คแต่ทว่าผลงานในระยะหลังเนี่ยกลับพังไม่เป็นท่าเลยนะครับด้วยการพ่ายแพ้3จาก4หนท้ายในลีกแบบที่ไม่ชนะใครเลยเสมอเพียงครั้งเดียว โดนถลุงแนวรับนับไม่ถ้วนมากกว่า9เม็ดกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าห่วยจนทำให้ราฟาเอลเบนิเตสเนี่ยต้องตกจากเก้าอี้กุนซือไปโดยปริยายเลย เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่ายนะครับวันนี้เนี่ยน่าจะวางไปทางสิงห์ผงาดอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ย น่าจะได้ลุ้นซะมากกว่านะครับวันนี้เปิดราคามาเป็นราคาเสมอนะครับวางไปทางด้านของแอสตันวิลล่าเลยคู่แรก ไปคู่ที่2กันต่อนะครับหยิบยกมาเป็นทางด้านของเบรนฟอร์ดกับวูฟแฮมตันนั่นเอง ในวันนี้นะครับวูฟแฮมตัน กับเบรนฟอร์ดเนี่ยเบรนฟอร์ดเป็นเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเองลงเล่นมาแล้ว11นัดนะครับชนะ4เสมอ1แพ้ไป6ยิงได้13ประตูและเสียไป15ประตู ทางด้านวูฟแฮมตันเองนะครับทีมเยือนเนี่ยลงเล่นมา10นัดชนะ5เสมอ2แพ้ไป3ยิงได้9ประตูเสียไป7ประตู ในฝ้าผลงานการพบกัน10นัดล่าสุดนะครับชนะ4เสมอ1แพ้ไป5ตั้งแต่ปี2014จนถึง2021ในปี2021ที่ผ่านมานะครับวันที่18เดือนกันยายนเนี่ยวูฟแฮมตันเป็นเจ้าบ้านที่เจอกับเบรนฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนฟอร์ดไปเลย0-2นะครับ ในผลงานการพบกันที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานการแข่งขันทั้งหมดนะครับทางด้านของเบรนฟอร์ดเนี่ย10นัดล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้ไป6ทางด้านของวูฟแฮมตันเองนะครับ10นัดล่าสุดชนะ5เสมอ3แพ้ไป2ผลต่างของประตูนะครับวูฟแฮมตันทำได้ดีกว่าเบรนฟอร์ดอยู่ที่ -3 วูฟแฮมตันอยู่ที่1ประตู มาทางด้านฟากผู้เล่นที่จะฟาดแข่งกันในคืนนี้กับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับในวันนี้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับกุนซือโทมัสแฟรงค์นะครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายแพ้กับแมนยูเลย1-3 ทำให้3เกมหลังสุดในลีกเนี่ยปราชัยรวดทั้งหมดเลยสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงฟาดแข้งนะครับตอนนี้ยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นไปทางด้านของดาวิดรายากับชาลีกูด2แข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีเท่าไหร่ เช่นเดียวกับทางด้านของแฟรงก์ออนเยกานะครับที่ติดภารกิจช่วยชาติบูศึกแอฟริกาครับนั่นเอง คาดว่าวันนี้นะครับแฟรงก์เองเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบแผนการเล่น 3-5-2 นะครับโดยมีทางด้านของอีวานโทนี่กับบริอองเอบิโมเนี่ยผลึกกำลังกันล่าตะข่ายและใช้ของด้านวิตาลีจาเนลคริสเตียนนอกาดกับมาติอัสเจนเซนเป็น3ประสานแดนกลางปักหลักคุมจังหวะตามแนวหลังตามสูตรนั่นเอง อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดระบบแผนการเล่นมาในรูปแบบ 3-5-2 นะครับนำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูอัมบาโร เฟอร์นันเดสนะครับคริสโตเฟอร์อาเยอร์ปอนตุสเจนเซนนะครับอีธานพิน็อกซ์นะครับแมสโรสเลฟวิตาลีจาเนลคริสเตียนนอร์การ์ดมาติอัสเจนเซนเซกิกานอสอีวานโจนี่และบริองอิมเบลโม ฐานะฟากทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันในวันนี้นะครับกุนซือบรูโน่ราเก้เนี่ยเพิ่งจะเปิดรังในบ้านเนี่ยเอาชนะเซาท์แฮมตันไป3-1เลย ทำให้4เกมลีกหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับสภาพทีมก่อนทำศึกจะไม่มีชื่อของทางด้านโรแมงซาอิสกับวิลลี่โบลี่2แข้งแอฟริกันที่ติดภารกิจช่วยชาติอยู่ทั้งคู่ เชกเช่นเดียวกับทางด้านของเยอร์สันมอสเกราเปโดเนลโตจอห์นนี่กัสโตและฮวางฮีชาน4ตัวเจ็บที่ไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมดในเกมนี้ คาดว่าทางด้านลาเก้นะครับเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-3 โดยมีทางด้านของอาดามาตราโอเร ราอูลคิเมเนสนะครับกับดานิเอลโปเดนส์เป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ และยังใช้ทางด้านของรูเบนเนเวสกับชาวมูตินโญ่ควงคู่กันคุมแดนกลางตามระเบียบ ในวันนี้นะครับวูฟแฮมตันเนี่ยใช้ระบบแผนการเล่น 3-4-3 นั่นเอง นำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับโซเช่ซา แม็กซิมิเลียนคิลแมนคอเนอร์โคอาดีโตตินะครับเนลสันเซเมโดรูเบนเนเวสชาวมูตินโญ่รายานไอนูรีอาดามาตาโอเรราคูชิมิเนสนะครับดานิเอลโปเดนส์นั่นเองในวันนี้นะครับไม่แคล้วเลยงานนี้เนี่ยน่าจะเสร็จทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันบุกลูบคมอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขากำลังมั่นใจหลังคว้าชัย3จาก4หนท้ายในลีกแบบยังไม่แพ้ให้ใครเลยนะครับชนะ3เสมอ1และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้น5ประตูเลยทีเดียวแถมยังเสียให้กับคู่แข่งเพียง1ประตูเท่านั้นเรียกว่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับยิ่งไปกว่านั้นเลยเนี่ยพวกเขายังเสริมทัพเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับทีมให้ดีขึ้น สวนทางกันอย่างเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดในวันนี้นะครับที่ฟอร์มเนี่ยกำลังกากหลุมเลยนะเพราะว่าหลังจากแพ้5จาก6หนท้ายในลีกชนะแค่1ครั้งเนี่ยโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆ14 เม็ดเลยนะครับซึ่งถ้าว่า3แมตช์ท้ายเนี่ยเสียขั้นต่ำ3ลูกยืนพื้นด้วยบอกได้เลยว่าสภาพแบบนี้ไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของผู้มาเยือนได้ไหวเลยนะครับ แนะนำในวันนี้นะครับเปิดราคามาเป็นราคาเสมออีกแล้วเนี่ยคู่ที่2เนี่ยไปทางด้านวางวูฟแฮมตันไปเลยนะครับ มาดูคู่ที่ 3 กันต่อที่หยิบยกมาเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเวสต์แฮมนั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นเจ้าบ้านลงเล่นมา 10 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ยิงได้ 17 ประตู เสียไป 15 ประตู ทางฝั่งเวสต์แฮมที่เป็นทีมเยือนเองนะครับ 11 นัดที่ลงเล่นไปชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ยิงได้ 19 ประตู เสียไป 12 ประตู ในผลงานการพบกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี 2018 จนถึง 2021 ที่ผ่านมาใน 10 นัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะ 4 เสมอ 3 และแพ้ไป 3 นะครับในปี 2021 ที่ผ่านมา 4 นัดล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เป็นเจ้าบ้าน 3 ครั้งนะครับเวสต์แฮมเป็นเจ้าบ้าน 1 ครั้ง ในฟากที่เป็นเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับนัดแรกที่เจอกันเสมอ0-0 นัดที่2นะครับเจอกันเนี่ยแมนยูชนะไปได้1-0 และในนัดที่3แมนยูเปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมไปล่าสุดเลยวันที่ 23 เดือนกันยายน 1-0 ในฝ้าของเวสต์แฮมเองนะครับที่เป็นเจ้าบ้านวันที่ 19 กันยายนปีที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนยูไป1-2 ในผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับทางด้านฝั่งแมนยูกันก่อน แมนยู10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นะครับ เวสต์แฮมเองเนี่ย10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 5 ผลต่างของประตูแมนยูอยู่ที่ 4 ประตูนะครับเวสต์แฮมอยู่ที่ 1 ประตูมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกับตัวผู้เล่นที่จะฟาดแข่งกันในวันนี้ด้วยนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างแมนยูกันก่อนในวันนี้นะครับแมนยูกุนซือราฟลังนิกนะครับเพิ่งจะบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดถึงถิ่นเลย3-1 ทำให้2เกมท้ายในลีกเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกฟาดแข้งในวันนี้กับทางด้านเวสต์แฮมเนี่ย จะยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากทางด้านของอิริกบายี่นะครับที่ติดภารกิจช่วยชาติอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นเลย ในส่วนทางด้านของพอล ป็อกบากับอารอนวาสบิซาก้า ต้องรอเช็คความฟิตอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งและมีโอกาสลงเล่นไม่มากนัก เพราะว่าเพิ่งหายเจ็บกลับมาลงซ้อมได้เท่านั้นเลยคาดว่ารังนิกเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบแผนการเล่น 4-3-3 นะครับโดยมีทางด้านของเมสันกรีนวูดคริสเตียโนโรนัลโดกับแอนโทนีอีลองกาเป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามสูตรนั่นเองผู้ที่นำทัพระบบแผนการเล่นของแมนยูในวันนี้ก็ยังคงเป็นคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับดาบิด ดีเกอา ดิโอโก ดาโล วิกเตอร์ ลินเดเลฟ ราฟาเอล วาราน อเล็กซ์ เตเลส บรูโน่ เฟอร์นันเดส มีเฟร็ดนะครับ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ เมสัน กรีนวูด คริสเตียโน โรนัลโด และแอนโทนี อีลองกานั่นเองฟากทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกุนซือเดวิด มอยส์นะครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายแพ้กับลีดยูไนเต็ด2-3 เลยหยุดสถิติชนะรวด4หนท้ายทุกรายการก่อนหน้านั้นนะครับสำหรับความพร้อมของทีมล่าสุดในวันนี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากทางด้านของอันเจโล ออกบอนนาซึ่งยังเดี้ยงอยู่เช่นเคยเช่นเดียวกับทางด้านของซาอิดเบนรามานะครับตัวรุกคนสำคัญที่ติดภารกิจช่วยชาติคาดว่าทางเดวิดมอยส์นะครับเตรียมจัดทัพในระบบแผนการเล่น 4-2-3-1 โดยมีทางด้านของมิคาเอล อันโตนิโอยืนเป้าล่าสกอร์และใช้ทางด้านของจารอดโบเวนมานูเอล ลาชินีกับปาโบฟอร์นัสนะครับเป็น3ประสานแดนกลางคอยสนับสนุนจากแนวหลังตามระเบียบนั่นเองในวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยใช้ระบบแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับนำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูลูคัส ฟาเบียนสกี้วลาเดเมียร์ คูฟาน เครก ดอสัน อิชา ดิยอป อารอน เครสเวล โทมัส ชูเชก ดีแคน ไลส์ จารอด โบเวน มานูเอล ลาชินี ปาโบ ฟอร์นัส มิคาอิล อันโตนิโอ แมนยูในวันนี้นะครับกำลังมั่นใจเลยหลังจากบุกเอาชนะเบรนฟอร์ดไปได้3-1ด้วยนะครับกู้คืนศรัทธากลับมาได้อย่างเหลือเชื่อแถมนัดนี้สภาพทีมที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าน่าจะทำให้กุนซือราฟ ลังนิกเนี่ยวางแท็กติกได้ง่ายยิ่งกว่าเดิม และดูเหมือนว่าตอนนี้น่าจะค้นพบระบบการเล่นที่เหมาะสมสำหรับลูกทีมได้แล้วด้วยนะครับฉะนั้นเลยไม่แปลกที่ฟอร์มเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านงานละเอียดกดไปหน่อๆ5เม็ดจาก2นัดหลังสุดสอดคล้องกับทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมเองเนี่ยที่แพ้ลีดยูไนเต็ดมาหมาดๆเลย3-2แบบน่าเจ็บใจ นอกจากนี้นะครับสถิติการพบกันพวกหัวแถวของลีกในทุกรายการเนี่ยจบลงด้วยความปราชัยเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอาทิอาร์เซนอล0-2นะครับสเปอร์1-2และแมนซิตี้1-2ดูทรงแล้วทริปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันนี้นะครับไม่น่ารอดและแนะนำให้อยู่ทีมต่อเนี่ยรอรับทรัพย์สบายใจสุดๆซะมากกว่า วันนี้เปิดราคามาเป็นครึ่งลูกนะครับแมนยูเล่นในบ้านเนี่ยและยังมีผลงานที่ดีขึ้นด้วย วันนี้นะครับให้ไปทางด้านของต่อแมนยูไปเลยคู่ที่3และคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันนี้เซาท์แฮมป์ตันเป็นเจ้าบ้านนะครับลงเล่นมาแล้ว10นัดชนะ3เสมอ6แพ้ไป1ยิงได้13ประตูเสียไป9ประตู และจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้นะครับ11นัดลงเล่นมาชนะไป9เสมอไป1แพ้ไป1ยิงได้ทั้งหมด22ประตูแพ้เสียประตูไปเพียง7ประตูเท่านั้นนะครับผลงานการพบกันนะครับ ตั้งแต่ปี 2017 จนถึง 2021 เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เอาชนะไปได้ถึง8ครั้งเสมอ1ครั้งและแพ้ไป1ครั้ง ปี 2021 ที่ผ่านมาแมน ซิตี้นะครับเป็นเจ้าบ้าน2ครั้งครั้งแรกที่เปิดบ้านเจอกันนะครับถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป5-2และวันที่ 18 เดือนกันยายนนะครับเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไป0-0ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมานะครับ10 นัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะ2เสมอ5แพ้3ฟากจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้ในวันนี้นะครับ10 นัดหลังสุดชนะ9เสมอ0แพ้ไป1ผลต่างของประตูนะครับเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่3ประตูแมนซิตี้อยู่ที่10ประตูนะครับ ในวันนี้ตัวสภาพความพร้อมของทีมนะครับกับฟากผู้เล่นที่จะลงฟาดแข่งกันในวันนี้มาดูทางด้านเจ้าบ้านอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันก่อนนะครับในวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยกุนซือราฟ ฮาเซนฮุตเทนเนี่ยเพิ่งจะพาทีมบุกไปพ่ายแพ้กับวูฟแฮมป์ตัน1-3เลยในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามในวันนี้นะครับจะไร้เงาทางด้านของมูชาเชเนโปปีกตัวเก่งเลยที่ติดภารกิจช่วยชาติเช่นเดียวกับทีโอวัตคอร์ดและโมฮัมเหม็ดเอลนูยูซี่นะครับสองแข้งทึ่งตอนนี้เนี่ยตรวจพบเชื้อโควิด -19 ด้วย ในขณะที่วาเลนติโน ริฟาเมนโตนะครับกับวิลเลียม สมอลโบเนี่ยเป็น 2 ตัวเจ็บที่ลงเล่นไม่ได้อย่างแน่นอน คาดว่าทางด้านของฮาเซนฮุตเทิลเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบแผนการเล่น 3-5-2 นะครับ โดยมีทางด้านของเชอดัมกับอาร์มันโดโบรยาควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้า และยังใช้ทางด้านของเจมส์วอสเพรล่าโอริโอโรเมอูกับอิบราฮิมาดิยาโลเป็น3ประสานแดนกลาง คอยที่จะ support อยู่ด้านหลังนั่นเอง วันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันอย่างที่บอกว่ามาในระบบแผนการเล่น 3-5-2 นำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ เยนเบนาเรก ลียันโกนะครับโมฮัมเหม็ดชาริชู คลายวอลเกอร์ปีเตอร์สนะครับ เจมส์วอสพราว โอริโอโรเมอู อิบราฮิมาดิยาโล โรแมงเปรโด เชอดัม และอาร์มันโดโบรยานั่นเองทางนั้นจ่าฝูงนะครับในวันนี้อย่างแมนซิตี้นะครับกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซีไปเลย1-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนที่จะลงฟาดแข้งในวันนี้นะครับ จะยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเลยนอกจากทางด้านของริยัสมาเรสซึ่งทว่าตอนนี้ยังติดภารกิจช่วยชาติอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น ส่วนพวกทางด้านของอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก นาธานาเก้กับโคลพาลเมอร์เป็น3แข้งที่ต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งทว่าเนี่ยจะลงทันบูหรือไม่ คาดว่าเป๊ปเองจะยังเตรียมจัดทัพในระบบ แผนการเล่นนะครับ 4-3-3 โดยมีทางด้านของกาเบรียลเฮชุต ฟิลโฟเดน กับแจ็คกรีลิชเป็น3ประสานคอยล่าตะข่ายนั่นเอง ในขณะที่แบร์นาโดซินวานะครับโรดริโกเฮอร์นันเดสกับเควินเดบรอยเนี่ยปักหลักคุมกลางตามระเบียบอีกเช่นเคย ในวันนี้แผนการเล่นในระบบ 4-3-3 ของแมนซิตี้นะครับนำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูเอเดสันโมรา นำทัพไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับเอเดสันโมราเอสนะครับคลายวอลเกอร์รูเบนดิอาสนะครับไอเมริกราเปอร์นะครับชาวคันเซโล เบร์นาโดซินวาโรดริโกเฮอร์นันเดสเควินเดบรอยกาเบรียลเฮซุสฟิลโฟเดนและแจ็คกรีลิชนั่นเอง ในวันนี้นะครับทีมเยือนอย่างแมนซิตี้เนี่ยว่าเหนือกว่าหลายขุมอย่างเห็นได้ชัดเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศักยภาพนักเตะหรือว่าฟอร์มการเล่นตลอด 8 แมตช์ท้ายทุกรายการ ซึ่งชนะรวดทั้งหมดและซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ 26 ประตูเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าโหดเหี้ยมอำมหิตจัดๆเลยในช่วงนี้ขณะทางด้านของเชลซีบาร์เซนอลเองที่ว่าแน่ๆเนี่ยก็ยังเอาตัวไม่รอดเช่นกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดอีกเช่นเดียวกันจริงอยู่ที่พวกเขาเนี่ยอาจจะกำลังผลงานที่ดีขึ้นนะครับ จริงอยู่ที่พวกเขาเนี่ยอาจจะกำลังมีผลงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแต่ถ้าว่าหนล่าสุดเนี่ยกลับบุกไปพ่ายแพ้กับวูฟแฮมป์ตัน1-3 แบบสู้ไม่ได้เลยซะงั้นนะครับ จะว่าไปเนี่ยพวกเขายังมีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่พอสมควรและไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลยตลอด 11 เกมท้ายทุกรายการ ฉะนั้นนะครับวันนี้ไม่แปลกเลยที่เรทจะเปิดมาสูงเอียงขวาไปด้านแมนซิตี้ขนาดนี้นะครับพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆที่เปิดราคามาเนี่ย 1.75 เลยยังไงก็ต้องไปทางแมนซิตี้สถานเดียวนะครับ วันนี้นี่แมนซิตี้น่าจะซัดเอาเรื่องพอสมควรเลย คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของต่อแมนซิตี้ 1.75 มาสรุป 4 คู่กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มาที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันกับแอสตันวิลล่าเนี่ยผมให้ไปทางด้านของแอสตันวิลล่า คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของเบรนฟอร์ดกับวูฟแฮมตันนะครับคู่ที่2วางทางด้านของวูฟแฮมตันคู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่ที่3ให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคู่สุดท้ายวิเคราะห์บอลเดือดแบบเมื่อกี้เลยนะครับวันนี้จัดหนักแน่นอนเซาท์แฮมป์ตันกับแมนซิตี้ให้ทางด้านของแมนซิตี้ สำหรับใครนะครับที่สนใจคู่ทีเด็ด VIP เพิ่มเติมเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้ช่องคลิปวิดีโอนี้ของผมได้เลยนะครับยังมีคู่ทีเด็ดยังมีผลงานทีเด็ดให้ท่านได้รับเชียร์รับชมด้วยรวมถึง ทั้งช่องทางติดต่ออื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นทางด้าน TikTok กับ LINE นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผมจะหยิบยกโปรแกรมฟุตบอลคู่ไหนมาให้ท่านได้รับเชียร์รับชมกันแบบจุใจเนี่ยอย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย